ครั้งแรกที่เขาโทรหาฉันขยะ มันไม่ได้ถูกกระซิบเบาๆมันดังชัดเจนคมกริบจนแม้แต่คู่สามีภรรยาสูงอายุที่นั่งใกล้ประตูยังต้องหันหน้าด้วยความตกใจฉันยืนอยู่ตรงนั้นกำบัตรโดยสารขึ้นเครื่องไว้แน่นมือสั่นเล็กน้อยยืนอยู่ที่ประตูสนามบินเหมือนคนอื่นๆฉันรู้สึกประหม่าอ่อนเพลียจากการแทบไม่ได้นอนเมื่อคืนก่อนแต่ก็พร้อมที่จะขึ้นเครื่องแล้วทันใดนั้นชายคนนี้ในชุดสูทสั่งตัดราคาแพงท่าทางเย่อหยิ่งก็เดินเข้ามาหาฉันโคโลนของเขาทำให้ฉันสัมผัสได้ก่อนคำพูดของเขาเสียอีกเย็นเฉียบชุนเฉียวกลิ่นแบบทอ นี่ควรใช้กันเพื่อทำให้รู้สึกด้อยค่าเขายิ้มเยาะมองไปที่รองเท้าผ้าใบเก่าๆของฉันแล้วก็หัวเราะผู้คนชอบคุณไม่ควรได้รับอนุญาตให้ขึ้นชั้นหนึ่งด้วยซ้ำคุณกำลังลดมาตรฐานที่นี่คอฉันติดตันฉันไม่ได้พูดอะไรกับเขาแม้แต่คำเดียวฉันแค่มีชีวิตอยู่รอคอยแต่ทว่าต่อหน้าคนแปลกหน้านับสิบเขากลับทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองไม่เป็นส่วนหนึ่งแต่ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับช่วงเวลาแบบนี้คือพวกมันจะบดขยี้คุณหรือจุดไฟในตัวคุณการดูถูกเหยียดหยามนั้นไม่ได้แค่กัดกร่อนแต่มันยังจุดประกายสิ่งที่ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฝังอยู่ในตอ หัวฉันเพราะสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐีรู้ว่าเขาเพิ่งไปยุ่งกับคนผิดในเวลาผิดใจฉันว่างเปล่าไปชั่วขณะฉันอยากจะกรีดร้องออกมาเพื่อปกป้องตัวเองแต่ริมฝีปากกลับแข็งค้างไปเจ้าหน้าที่ประจำประตูดูอึดอัดผู้โดยสารคนอื่นๆแสร้งทำเป็นไม่ได้ยินแล้วเขาก็เดินอวดโฉมไปข้างหน้าราวกับเป็นเจ้าของสถานที่นั่นแหละคือตัวตนของเขาคนที่เชื่อว่าเงินทำให้เขามีสิทธิ์ที่จะเหยียดหยามคนแปลกหน้าแต่ถ้าเขาคิดว่าฉันจะเงียบเฉยเขาก็ไม่รู้ว่าเขากำลังติดต่อกับใครอยู่ฉันพยายามตั้งสติไว้แม้ภายในจะสั่นสะท้านไม่ใช่แค่เพราะความอับอายขาย หน้าแต่เพราะพายุความโกรธที่โหมกระหน่ำอยู่ในอกรอยยิ้มเยาะเย้ยของเขาราวกับชนะไปแล้วทำให้ฉันอยากจะลบความเย่อหยิ่งนั้นออกจากใบหน้าของเขาไปตลอดกาลฉันเห็นเขาวางกระเป๋าเอกสารดีไซเนอร์ลงบนเก้าอี้แล้วพูดเสียงดังใส่โทรศัพท์เขาโอ้อวดเรื่องข้อตกลงมูลค่าหลายล้านดอลลาร์ของเขาอยู่เรื่อยเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนรอบข้างจะได้ยินเขาเป็นหนึ่งในผู้ชายประเภทที่จำเป็นผู้ชมที่พยายามทำให้คนอื่นรู้สึกเล็กลงเพื่อที่เขาจะได้รู้ ข้อสึกยิ่งใหญ่ขึ้น และในขณะที่เขาตะโกนใส่โทรศัพท์และด่าทอฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าระหว่างการโทรราวกับว่าฉันเป็นเพียงทิวทัศน์สนามบินเท่านั้นฉันรู้แน่ชัดในสิ่งหนึ่งฉันไม่สามารถปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้วันนั้นขณะยืนอยู่บริเวณประตูนั้นฉันรู้สึกอับอายและร้อนรุ่มภายในฉันให้สัญญากับตัวเองในใจว่าเขาจะต้องเสียใจหากข้ามเส้นทางกับฉันเสียงประกาศขึ้นเครื่องดังก้องผ่านลำโพงปลุกฉันให้กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงผู้คนยืนเหยียดตัวและเรียงแถวกันหัวใจฉันเต้นแรงเมื่อจ้องมองเงาเย่อหยิ่งของเขาที่กำลัง งอเคลื่อนตัวไปยังประตูเขาคิดว่าเขาจะขึ้นเครื่องบินได้โดยไม่มีปัญหาแต่เขาไม่รู้ว่าชีวิตของเขาตารางงานของเขาแผนสำคัญของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเพราะฉันจะไม่นั่งเฉยๆแล้วปล่อยให้เขาทำให้ฉันอับอายอีกต่อไปไม่หรอก ฉันจะทำให้เขาตกเครื่องตลอดไปเลย และฉันก็มีไอเดียที่สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นในใจแล้วชื่อของฉันคือคลาร่าเจนิงฉันอายุ 26 ปีเกิดและเติบโตในเมืองชายฝั่งเล็กๆที่ทุกคนรู้ความลับของกันและกันก่อนที่คุณจะได้รู้เสียอีก พ่อของฉันเป็นชาวประมงส่วนแม่ทำงานเป็นเวลานานในร้านอาหารเราไม่ด้าม มีเงินมากมายนักแต่สิ่งที่เราขาดคือเงินเราพยายามชดเชยด้วยความอดทนพอโตขึ้นฉันเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วว่าการถูกมองข้ามนั้นหมายความว่าอย่างไรที่โรงเรียนเด็กๆที่สะพายเป้ใบใหม่และรองเท้าใหม่เอี่ยมต่างหัวเราะเยาะเสื้อผ้าเก่าๆของฉันครูให้ความสำคัญกับนักเรียนที่เก่งซึ่งพ่อแม่บริจาคเงินให้สมาคมผู้ปกครองและครูมากกว่าส่วนที่บ้านถึงแม้ฉันจะรักครอบครัวแต่ฉันก็มักจะแบกภาระเงียบๆไว้เพราะรู้ว่าพ่อแม่กังวลว่าพวกเขาจะจ่ายค่าไฟเดือนละเท่าไหร่ นั่นคือเหตุผลที่การได้อยู่ที่สนามบินนั้นพร้อมกับถือบัตรขึ้นเครื่องชั้นหนึ่งไว้ในมือจึงเป็นมากกว่าแค่ที่นั่งบนเครื่องบินมันคือสัญลักษณ์เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการนอนดึกการเรียนการเสียสละทั้งหมดของฉันในที่สุดก็ไปถึงจุดหมายสักที่ฉันเพิ่งได้งานในบริษัทนาชาติแห่งหนึ่งในลอนดอนเป็นงานที่ฉันต่อสู้ดิ้นรนอย่างหนักเที่ยวบินนี้ไม่ใช่แค่การเดินทางแต่เป็นก้าวแรกสู่ชีวิตที่ฉันใฝ่ฝันมานานหลายปีดังนั้นเมื่อชายคนนั้นชื่อของเขาที่ฉันได้ยินในภายหลังวิกเตอร์แลงสตันเยาะเย้ยฉันราวกับว่าฉันไม่ นักควรอยู่ตรงนั้นมันกระทบใจฉันมากกว่าที่เขาจะจินตนาการได้เขาไม่ได้แค่ดูถูกรองเท้าผ้าใบของฉันเขากำลังดูถูกหยาดเหงื่อและความมุ่งมั่นทุกหยดที่พาฉันมาถึงจุดนี้วิกเตอร์ผู้มีผมเรียบรวบและรอยยิ้มเยาะเย้ยถักถางดูเหมือนผู้ชายประเภทที่ไม่เคยทำงานหนักมาก่อนในชีวิตทุกคำพูดของเขาเปี่ยมล้นไปด้วยความรู้สึกโอหังขณะที่ฉันยืนอยู่ตรงนั้นนึกถึงภาพเยาะเย้ยของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าท้องไส้ปั่นป่วนไม่ใช่เพราะฉันเชื่อเขาแต่เพราะเขาทำให้ฉันนึกถึงทุกคนที่เคยทำให้ฉันรู้สึกต่ำต้อยฉันจำได้ว่าตอนอายุ15ถือถาดอาหารไปชัก นวยอแม่ที่ร้านอาหารครั้งหนึ่งมีนักท่องเที่ยวผู้มั่งคั่งคนหนึ่งโบกธนบัตร20 ดอลลาร์มาตรงหน้าฉันแล้วพูดว่ารีบไปเถอะที่รักอย่าทิ้งออเดอร์ของฉันนะเสียงหัวเราะของเขาแทบจะเหมือนกับของวิกเตอร์เลยความโหดร้ายแบบเดียวกันความเชื่อแบบเดียวกันที่ว่าคนอย่างฉันมีไว้เพื่อบริการคนอย่างเขาเท่านั้นฉันกำหมัดแน่นเมื่อนึกถึงความทรงจำนั้นไม่สิคราวนี้ไม่ใช่ฉันไม่ได้อายุ15อีกต่อไปแล้วและวิกเตอร์แลงสตันก็จะไม่เดินหนีไปโดยคิดว่าเขาจะทำให้ฉันอับอายขายหน้าโดยที่ไม่ต้องรับผลใดๆตามมาสิ่งที่ตลกก็คือเขาทำมันงัน ให้เกินไปสำหรับฉันเขาพูดเสียงดังและไร้ความระมัดระวังมากจนฉันเริ่มจับรายละเอียดชีวิตของเขาได้ซึ่งเขาเห็นได้ชัดว่าคิดว่าไม่มีใครฟังอยู่เขาคุยโวกับผู้ช่วยทางโทรศัพท์เกี่ยวกับข้อตกลงสำคัญที่เขาต้องปิดฉากที่ต่างประเทศเขาบ่นเรื่องเขตเวลาตารางเวลาและเรื่องเที่ยวบินนี้ต้องไม่พลาดไม่งั้นทุกอย่างจะพังฉันรีตาลงทุกพยางค์ที่เย่อหยิ่งหลุดออกจากปากเขาล้วนแต่ให้ข้อมูลแก่ฉันข้อมูลที่ฉันสามารถนำมาใช้ได้และหนอ นั่นคือตอนที่แผนการเริ่มเป็นรูปเป็นร่างไม่ใช่การบุ่มบามไม่ใช่การหุนหันพลันแล่นแต่เฉียบคมคำนวณไว้แล้วหากวิกเตอร์คิดว่าความมั่งคั่งทำให้เขามีอำนาจฉันก็คงจะใช้ความเย่อหยิ่งของเขามาเล่นงานเขาเพราะครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมรับการดูถูกของเขาอีกต่อไปฉันจะพาเขาบินไปด้วย และในไม่ช้า เขาก็ไม่เห็นมันมาด้วยซ้ำแถวขึ้นเครื่องทอดยาวราวกับงูขวางประตูผู้คนต่างเดินเบียดเสียดกันไปข้างหน้าถือหนังสือเดินทางไว้ในมือต่างกระวนกระวายใจที่จะได้นั่งประจำที่ฉันยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งแกล้งทำเป็นตรวจสอบเอก สารอีกครั้งขณะที่สายตาของวิกเตอร์แลงสตันจับจ้องมาที่ฉันอย่างมั่นคงความใจร้อนของเขานั้นจับต้องได้อย่างชัดเจนเขาเคาะนาฬิกาโรเล็กกับกระเป๋าเอกสารพลางพึมพำกับเจ้าหน้าที่ประจำประตูว่าขึ้นเครื่องก่อนได้ขอโทษครับวิกเตอร์ตวาดเสียงของเขาดังกึกก้องไปทั่วฝูงชนราวกับคมมีดผมจ่ายค่าบริการระดับพรีเมียมผมไม่รอนานนี้เขาชี้ไปทางผู้โดยสารข้างหน้าอย่างคลุมเครือเหมือนกับว่าเราเป็นอุปสรรคไม่ใช่มนุษย์เจ้าหน้าที่ยิ้มอย่างสุภาพและฝืนๆท่านครับอีกสักครู่เราจะเริ่มขึ้นเครื่องชั้น First Class ครับวะ วิกเตอร์ครางเสียงดังดึงความสนใจมาที่ตัวเองมากขึ้นเหลือเชื่อฉันน่าจะนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปมากกว่านี่มันต่ำต้อยเกินไปสำหรับฉันฉันรู้สึกว่าอกฉันบีบรัดแน่นร่างกายฉันอยากจะหดเล็กลงเพื่อหลีกเลี่ยงความอับอายจากการอยู่ใกล้เขาแต่แล้วฉันก็นึกขึ้นได้ว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ทำไมฉันถึงปล่อยเรื่องนี้ไปไม่ได้ฉันจึงก้าวไปข้างหน้าตั้งใจให้ใกล้พอที่จะให้ไหล่ของฉันไปโดนเสื้อสูทของเขาโคโลนของเขาแสบจมูกแต่ฉันไม่สะดุ้งรู้ไหมฉันพูดอย่างเรียบเฉยลองพูดกับคนอื่นเหมือนเป็นมนุษย์ดูสิเผื่อจะช่วย ให้ร้องง่ายขึ้นหน่อยวิกเตอร์หันกลับมาช้าๆสายตาของเขามองฉันด้วยความดูถูกเหยียดหยามแบบเดียวกับที่เขาเคยแสดงออกมาก่อนหน้านี้เขาแสยะยิ้มอารองเท้าผ้าใบขยะยังอยู่ที่นี่นะบอกฉันหน่อยสิที่รักเธอยืมเงินมานั่งชั้นหนึ่งเหรอเพราะเธอไม่ได้หลอกใครหรอกใบหน้าฉันร้อนเผาแต่ฉันสบตาเขาไว้ไม่ฉันตอบอย่างเฉียบขาดฉันได้ตั๋วมาบางอย่างที่นายคงไม่เข้าใจหรอกหมัดนั้นเข้าเป้ารอยยิ้มของเขาชะงักไปครึ่งวินาทีก่อนจะเปล นี่ยนเป็นรอยยิ้มไร้กาจเขาโน้มตัวเข้ามาใกล้กระซิบเสียงต่ำลงจนมีเพียงฉันเท่านั้นที่ได้ยินฟังนะเด็กน้อยคนอย่างฉันสร้างโลกคนอย่างเธอทำความสะอาดโลกจงจำที่ของเธอไว้ ท้องไส้ปั่นป่วนไปหมดแต่แทนที่จะสะดุ้งฉันกลับยิ้มหวานตลกดีนะเพราะจากที่ฉันยืนอยู่คุณดูอยากขึ้นเครื่องบินลำนี้มากเลยนะราวกับว่าโลกทั้งใบของคุณอาจจะพังทลายถ้าพลาดไปดวงตาของเขาสั่นไหวแค่ชั่วครู่แต่ฉันก็จับได้เขาไม่ได้ไร้ค่าอย่างที่เขาแสร้งทำเป็นก่อนที่เขาจะตอบสนองได้ก็มีประกาศออกมาว่าขณะนี้ผู้โดยสารชั้น First Class ของเที่ยวบิน 732 ไปลอนดอนกำลังขึ้นเครื่องแล้ววิกเตอร์ยืดตัวตรงเดินเฉียดฉันไปพร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆหลีกทางไปเขายื่นบัตรโดยสารให้เอเจนต์ก่อนจะตะโกนใส่โทร พับเรื่องสัญญาและกำหนดส่งงานแต่ฉันไม่ได้ท้อแท้ความกลัวเพียงแวบเดียวในแววตาของเขาบอกทุกอย่างให้ฉันรู้ความเย่อหยิ่งของเขาเป็นเพียงหน้ากากแต่เบื้องล่างนั้นซ่อนบางสิ่งที่เปราะบางบางสิ่งที่ฉันสามารถทำลายได้ขณะที่ฉันมองเขาเดินลงสะพานเทียบเครื่องบินฉันก็ตัดสินใจแล้วถ้าวิกเตอร์แลงสตันคิดว่าเงินทำให้เขามีอำนาจที่จะบดขยี้คนอย่างฉันได้ฉันคงแสดงให้เขาเห็นถึงอำนาจที่เขาซื้อไม่ได้นั่นคืออำนาจที่จะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างในพริบตาเพราะฉันจะไม่เผชิญหน้ากับเขาด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียวฉันจะทำลายแผนของเค หาและฉันก็รู้ขั้นตอนแรกแล้วการทำให้แน่ใจว่าวิกเตอร์แลงสตันจะไม่นั่งสบายๆบนที่นั่งชั้นหนึ่งเสียงอึกทึกครึกโครมของสนามบินดังรอบตัวฉันแต่ความสนใจของฉันยังคงจดจ่ออยู่กับชายคนหนึ่งวิกเตอร์แลงสตันเขาเดินอวดโฉมบนสะพานเทียบเครื่องบินด้วยความเย่อหยิ่งอย่างที่สุดโดยไม่พยายามโน้มน้าวหรือโน้มน้าวใครให้หยุดเขาได้แต่ความเย่อหยิ่งเป็นจุดอ่อนและฉันรู้ดีว่าต้องใช้มันอย่างไรฉันยืนอยู่ที่ประตูจนกระทั่งผู้โดยสารส่วนใหญ่ขึ้นเครื่องเสร็จเจ้าหน้าที่ประจำประตูซึ่งเป็นหญิงสาวผู้มีดวงตาเหนื่อยล้าเหลือบมอง งมาที่ฉันคุณผู้หญิงคะคุณขึ้นเครื่องแล้วเรือคะฉันพยักหน้าแล้วโน้มตัวเข้าไปเล็กน้อยจริงๆแล้วฉันคิดว่าอาจจะมีปัญหาอยู่นะผู้ชายที่เพิ่งผ่านมาวิกเตอร์แลงสตันเขาทิ้งเรื่องนี้ไปฉันชูกระเป๋าสตางค์สีดำเงาวับใบหนึ่งที่เคยเห็นเขาโบกไปมาเมื่อก่อนตอนที่จ่ายค่าเอสเปรสโซราคาแพงที่สนามบินแต่มันไม่ใช่กระเป๋าสตางค์ของเขามันเป็นของฉันเรียบๆเกเรๆแต่รูปร่างและขนาดก็คล้ายกันพอดีฉันสลับกันตั้งแต่ที่เราชนสระไม้มาลาย และกันในแถวความเย่อหยิ่งของเขาทำให้เขาประมาท เจ้าหน้าที่ขมวดคิ้วพลางรับมันไปจากฉันอ้อขอบคุณครับเราจะคืนมันให้เขาบนเรือแน่นอนฉันพูดพร้อมรอยยิ้มสุภาพซ่อนอะดรีนาลีนที่พลุ่งพล่านอยู่ในเส้นเลือดแต่บางทีคุณควรตรวจสอบบัตรประจำตัวของเขาอีกครั้งก่อนจะคืนนะเดี๋ยวนี้ระบบรักษาความปลอดภัยเข้มงวดมากเลยนะ จริงไหมข้อเสนอแนะที่ปลูกฝังไว้ละเอียดอ่อนไร้เดียงสาแต่เพียงพอที่จะจุดประกายให้เกิดพิธีรีตองฉันเดินอย่างสงบไปตามสะพานเทียบเครื่องบินหัวใจเต้นแรงเมื่อฉันก้าวเข้าไปในเครื่องบินฉันก็เห็นแสงวาบแห่งความโกลาหลเริ่มปรากฏให้เห็นวิกเตอร์ยืนอยู่ใกล้ที่นั่งชั้นหนึ่งใบหน้าแดงก่ำเมื่อพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินถือกระเป๋าสตางค์จริงของเขาไว้ในมือนี่มันไร้สาระสิ้นดีเขาตะโกนเสียงดังก้องไปทั่วห้องโดยสารนั่นมันของฉันกระเป๋าสตางค์น่าสิคงมีใครไปงัดมันเข้าแล้วล่ะพนักงานดูตื่นตระหนกคุณครับบัตรขึ้นเครื่องของคุณไม่ตรงกับบัตรประจำตัวที่เราเพิ่งตรวจสอบไปจนกว่าเรื่องนี้จะได้รับการแก้ไขเราจะไม่อนุญาตให้คุณอยู่บนเครื่องต่อไปครับเสียงหอบหายใจและเสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่วผู้ โดยสารที่อยู่ใกล้ๆหน้ากากควบคุมของวิกเตอร์เริ่มแตกร้าวเขาโยนกระเป๋าเอกสารลงบนที่นั่งทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งตรงข้ามตกใจรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันมีสัญญามูลค่าหลายล้านดอลลาร์รออยู่ที่ลอนดอนคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ ฉันเลื่อนตัวไปนั่งที่หลังเขาสองสามแถวก้มหน้าลงหัวใจเต้นแรงแต่รอยยิ้มแห่งชัยชนะก็ผุดขึ้นบนใบหน้าวิกเตอร์แลงสตันผู้ยิ่งใหญ่ตะโกนใส่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินราวกับเด็กที่ไม่ได้รับขนมแต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เสียงกัปตันดังแทรกขึ้นมาท่ามกลางความตึงเครียดท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีครับเราจะล่าช้าเล็กน้อยเนื่องจากมีปัญหาเรื่องผู้โดยสารกรุณานั่งรอสักครู่ครับวิกเตอร์หมุนตัวด้วยความหงุดหงิดสายตากวาดมองไปทั่วกระท่อมชั่วขณะหนึ่งอันน่าหวาดผวาฉันคิดว่าสายตาของเขาจ้องมาที่ฉันแต่เขาก็ปัดฉันออกไปอย่างรวดเร็วเช่นกันจมอยู่กับความโกรธของตัวเองจนมองไม่เห็นพายุเงียบๆที่เขาสร้างขึ้นมาเองเขาเรียกร้องให้คุยกับหัวหน้างานผู้จัดการสายการบินหรือใครก็ตามที่ยินดีรับฟังแต่ทุกวินาทีที่เขาเสียเวลาไปกับ การโต้เถียงเปรียบเสมือนอีกวินาทีที่หมดไปกับตารางงานอันมีค่าของเขาฉันแทบจะเห็นความตื่นตระหนกที่กัดกินเขาภายใต้ความองอาจที่ฝืนใจของเขาได้เลยและนั่นคือตอนที่ฉันคิดได้ว่าฉันจะไม่ทำให้เขาตกเครื่องบินหรอกฉันจะทำให้แน่ใจว่าโลกของวิกเตอร์แลงสตันจะถูกเปิดเผยทีละส่วนอย่างเย่อหยิ่งคำถามก็คือฉันเต็มใจที่จะไปไกลแค่ไหน เสียงของวิกเตอร์ดังกึกก้องไปทั่วห้องโดยสารสะท้อนไปตามผนังแคบๆราวกับพายุที่ไม่ยอมสงบลงนี่มันไร้สาระสิ้นดีฉันมีบัตรประจำตัวประชาชนที่ถูกต้องตั๋วที่ถูกต้องมีคนพยายามก่อกวนฉันยอ หางชัดเจนรู้ไหมว่าคุณกำลังทำให้ฉันเสียเงินไปเท่าไหร่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินซึ่งเป็นชายร่างสูงน้ำเสียงกระด้างยังคงสงบนิ่งท่านครับเราแค่ต้องการยืนยันตัวตนของคุณเท่านั้นจนกว่าจะถึงตอนนั้นกรุณาหลีกทางให้เราขึ้นเครื่องให้เรียบร้อยก่อนครับแต่วิกเตอร์ไม่ถอยหนีเขากระแทกฝ่ามือลงบนช่องเก็บของเหนือศีรษะอย่างแรงจนผู้โดยสารบางคนสะดุ้งผมไม่หลีกทางหน่อยฉันจะไม่ถูกปฏิบัติเหมือนอาชญากรธรรมดาธรรมดาหรอกเสียงหายใจดังเป็นระลอกมารดาคนหนึ่งกอดลูกน้อยไว้แน่นโทรศัพท์ปรากฏขึ้นแม้จะดูเลือนรางแต่ก็ชัดเจนผู้โดยสารกำลังบันทึกภาพเหตุการณ์นั้นไว้วิกเตอร์ไม่ทันสังเกตความเย่อหยิ่งทำให้เขามองไม่เห็นอะไรเลยแล้วฉันละฉันนั่งห่างไปสองแถวซ่อนตัวอยู่หลังเบาะหน้ามุมปากกระตุกเป็นรอยยิ้มบางๆรอยแตกเริ่มกว้างขึ้น หน้ากากอันสมบูรณ์แบบและจับต้องไม่ได้ของเขากำลังแตกสลายลงต่อหน้าคนแปลกหน้าที่ถือกล้องฉันเอนตัวเข้าไปในทางเดินเล็กน้อยสะดุดตาพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินขอโทษค่ะฉันพูดเบาๆเสียงนั้นเต็มไปด้วยความกังวล และอย่างพอเหมาะพอดีฉันคิดว่าฉันเห็นเขาก่อนหน้านี้แล้วกำลังตะโกนใส่พนักงานคนหนึ่งใกล้ประตูเขาดูหงุดหงิดมากพนักงานขมวดคิ้วเขาพยักหน้าเบาๆก่อนจะหันกลับไปหาวิกเตอร์ท่านครับถ้าท่านไม่สงบสติอารมณ์ลงเราคงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเรียกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคำเดียวนั้นความปลอดภัยจุดไฟให้วิกเตอร์เดือดพล่านราวกับน้ำมันเบนซินรปภ.เขาหัวเราะเสียงแหบพร่าเสียงของเขาแหลมคมราวกับจะกัดกินรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันจะได้งานภายในพรุ่งนี้เช้าฉันเฝ้ามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดุล อำนาจกำลังเปลี่ยนแปลงไปยิ่งเขาต่อสู้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งดูผิดมากขึ้นเท่านั้นทุกคำพูดที่เย่อหยิ่งยิ่งฝังหลุมศพเขาให้ลึกลงไปอีกและสิ่งที่ฉันต้องทำก็คือนั่งอยู่ตรงนั้นไร้ตัวตนไร้ตัวตนมองดูเขาล้มลงภายใต้น้ำหนักแห่งศักดิ์ศรีของตัวเองแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นโทรศัพท์ของเขาสั่นบนที่นั่งข้างๆหน้าจอสว่างขึ้นพร้อมชื่อหนึ่งชื่อคุณคานเดอร์สำนักงานลอนดอนฉันไม่จำเป็นต้องฟังบทสนทนาก็รู้ว่ามันสำคัญการเดินทางอันบ้าคลั่งของเขาทั้งหมดวงเวียนอยู่กับข้อตกลงนี้และจากสีหน้าของเขาขณะหยิบมันคือ นามามันกำลังหลุดลอยไปจากมือเขาแล้ว ผมอยู่บนเครื่องบินแล้ววิกเตอร์โกหกเสียงแข็งด้วยความสิ้นหวังแค่มีเหตุล่าช้านิดหน่อยไม่ต้องห่วงผมจะไปอยากคำพูดของเขาขาดหายไปสีหน้าของเขาเปลี่ยนจากความหงุดหงิดเป็นความตื่นตระหนกกรามของเขากัดแน่นไม่แบบนั้นรับไม่ได้ฟังผมนะถ้าสัญญานี้ตกไปอยู่กับเฮสติงแทนทุกอย่างจะพังพินาศ มือของเขาสั่นเมื่อวางสายวิกเตอร์แลงสตันผู้ไร้เทียมทานกำลังสั่นเทา ฉันไม่ได้มองข้ามความย้อนแย้งนั้นเขาโทรหาฉันขยะเพราะเพียงแค่ดำรงอยู่และบัดนี้เขาก็อยู่ที่นี่คลี่คลายเหลือเพียงการอ้อนวอนและตะโกนต่อหน้าคนแปลกหน้าอาณาจักรทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะสมดุลกันในชั่วพริบตาเดียวและทุกอย่างก็กำลังหลุดลอยไปพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินกลับมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยสองคนเสียงของพวกเขาฟังดูสงบแต่หนักแน่นท่านครับคุณต้องมากับพวกเราด้วยวิกเตอร์ชะงักไปใบหน้าซีดเผือดนายจักร นายไม่เข้าใจหรอก ฉันพลาดเที่ยวบินนี้ไม่ได้แต่เจ้าหน้าที่ไม่สนใจพวกเขาจับแขนเขาคนละข้างไม่สนใจคำประท้วงของเขาแล้วพาเขากลับไปที่ทางออกขณะที่เขาเดินโซเซผ่านแถวบ้านฉันไปพลางตะโกนและอ้อนวอนฉันนั่งนิ่งสนิทสายตานิ่งเฉยไม่หวั่นไหวเขาไม่เคยแม้แต่จะมองมาที่ฉันเขาไม่รู้เลยว่าหญิงสาวเงียบขรึมใส่รองเท้าผ้าใบเก่าๆคนนี้เป็นคนบงการทุกขั้นตอนที่ทำให้เขาล้มเหลวแต่นี่ยังไม่จบนะยังไม่ใช่ตอนนี้ฉันยังเหลือการเคลื่อนไหวครั้งสุดท้ายอีกหนึ่งอย่างที่จะต้องทำห้องโดยสารทั้งหมดเงียบลงเมื่อวิกเตอร์แลงสตันถูก พาออกจากเครื่องบินโดยเสียงของเขาสั่นเครือระหว่างความโกรธและความสิ้นหวังพวกโง่ไม่เข้าใจหรอกเขาตะโกนรองเท้าลากไปกับพื้นสัญญานี้ข้อตกลงทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับว่าฉันจะอยู่ที่นั่นหรือเปล่าถ้าฉันเสียงานนี้ไปงานหลายร้อยงานเงินหลายล้านดอลลาร์ก็หายไป แต่ไม่มีใครสงสารเขาเลยผู้โดยสารต่างกระซิบกระซาบส่ายหัวและยกโทรศัพท์ขึ้นสูงเพื่อบันทึกทุกวินาทีอันน่าอับอายวิกเตอร์ชายผู้ชอบถูกมองจ้องตอนนี้กลายเป็นดาวเด่นในการแสดงที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงฉันมองเขาหายลับไปจากสะพานเทียบเครื่องบินเสียง ของเขาก้องกังวานแผ่วเบาจนกระทั่งประตูห้องโดยสารปิดลงตามหลังเขาและเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่เขาดูถูกฉันฉันจึงถอนหายใจออกมาช้าๆมั่นคงพายุในใจฉันเริ่มสงบลงแต่ยังไม่สงบลงทั้งหมด เพราะเรื่องนี้ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินยืนยันกับผู้โดยสารว่าสถานการณ์จะดำเนินต่อไปในเร็วๆนี้ขออภัยในความล่าช้าเราจะออกเดินทางทันทีที่สถานการณ์คลี่คลายแน่วแน่คำนั้นก้องอยู่ในหัวฉันการที่วิกเตอร์ถูกลากตัวสระไม้มาลาย ป่านั้นช่างน่าพึงพอใจใช่แต่การแน่วแน่ที่แท้จริงน่ะเหรอนั่นต้องการอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้นอะไรบางอย่างที่ยั่งยืนฉันหยิบโทรศัพท์ออกมาเลื่อนดูข้อมูลล็อกอิน Wi-Fi สาธารณะของสายการบินและแต่เพียงไม่กี่ครั้งฉันก็เจอสิ่งที่ต้องการพอดีนั่นคือฟีดที่กำลังเป็นกระแสวิดีโอตอนวิกเตอร์ระเบิดอารมณ์ก็โผล่ขึ้นมาทันทีชื่อของเขาอยู่ในคำบรรยายภาพใบหน้าของเขาแดงก่ำด้วยความโกรธเกรี้ยวปรากฏเต็มหน้าจอของคนแปลกหน้าทั่วโลกแต่ฉันไม่ได้หยุดแค่นั้นฉันได้ยินจากโทรศัพท์ของเขามามากพอแล้วก่อนหน้านี้ ทั้งชื่อลูกค้าบริษัทความเร่งด่วนของข้อตกลงด้วยข้อความที่ดูไม่เปิดเผยตัวเพียงไม่กี่ข้อความเหลือแค่คอมเมนต์เด็ดๆ 2-3 อันในคลิปที่กำลังเป็นกระแสฉันมั่นใจว่ารายละเอียดเหล่านั้นจะไปถึงสายตาที่ถูกต้องดูเหมือนว่าวิกเตอร์แลงสตันจะพลาดการประชุมสำคัญที่ลอนดอนน่าสงสัยว่าคันเดอร์จะไปกับเฮสติงแทนหรือเปล่า อินเทอร์เน็ตไม่รอช้าพอเครื่องบินถอยออกจากประตูการแจ้งเตือนของฉันก็สว่างขึ้นแล้วเรื่องราวแพร่กระจายอย่างรวดเร็วแล้วฉันเอนกายลงบนที่นั่งหลับตาลงและปล่อยให้เสียงเครื่องยนต์ดัง แนวเบาปลอบประโลมเพราะฉันรู้ดีว่าเมื่อวิกเตอร์เดินออกจากสนามบินไปในที่สุดชีวิตของเขาคงจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงสัญญาอันล้ำค่าของเขาจะสูญสิ้นไปชื่อเสียงของเขาเสื่อมเสียและความเย่อหยิ่งของเขาพังทลายลงหลายชั่วโมงต่อมาขณะที่เราทะยานขึ้นสูงเหนือเมฆกัปตันประกาศว่าขอบคุณสำหรับความอดทนของคุณในช่วงเวลาที่เราล่าช้าก่อนหน้านี้ตอนนี้เราถึงระดับความสูงที่เหมาะสมแล้วขอให้สนุกกับเที่ยวบินฉันอดไม่ได้ที่จะยิ้มเพลิดเพลินไปกับเที่ยวบินของคุณฉันไม่ได้รู้สึกประชดประชันเลยฉันก็สนุกกับงานของตัวเองดี ในขณะที่งานของวิกเตอร์จบลงก่อนจะเริ่มเสียอีก และเมื่อฉันมาถึงลอนดอนพาดหัวข่าวก็ยืนยันทุกอย่างวิกเตอร์แลงสตันถูกปลดออกจากเที่ยวบินหลังอาละวาดต่อหน้าสาธารณชนแลงสตันเสียสัญญามูลค่าหลายล้านเหรียญให้กับเฮสติงเขาไม่ได้แค่พลาดเที่ยวบินเท่านั้นเขาพลาดโอกาสของเขาตลอดไปขณะที่ฉันเลื่อนดูบทความต่างๆรายละเอียดหนึ่งที่ทำให้ฉันหัวเราะออกมาดังๆในห้องพักโรงแรมอันเงียบสงบของฉันคือวิกเตอร์ถูกห้ามไม่ให้บินกับสายการบินเพราะพฤติกรรมก้าวร้าวชายที่อ้างว่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนั้นต่ำต้อยกว่าเขาตอนนี้ไม่มีที่ให้หนีไปไหนแล้วฉัน นอนเอนหลังโดยยังคงถือโทรศัพท์ไว้ในมือรู้สึกถึงความพึงพอใจและความสงบที่ผสมปนเปกันอย่างแปลกประหลาดปรากฏว่าการแก้แค้นไม่จำเป็นต้องดังเสมอไปบางครั้งมันก็เงียบงันรอบคอบและทำลายล้างและวิกเตอร์แลงสตันละเขาได้เรียนรู้บทเรียนนั้นด้วยวิธีที่ยากลำบากเช้าวันรุ่งขึ้นฉันยืนอยู่ริมหน้าต่างโรงแรมในลอนดอนมองออกไปยังเส้นขอบฟ้าที่ฉันเคยแต่ฝันถึงตอนเด็กๆเมืองนี้เต็มไปด้วยชีวิตชีวาทั้งรถที่เร่งรีบตึกสูงระฟ้าและความเป็นไปได้อันไร้ขอบเขตหัวใจของฉันรู้สึกเบาสบายแต่ไม่ใช่แค่เพราะฉันได้มาถึงที่นี่เสียที เป็นเพราะว่าวิกเตอร์แลงสตันไม่ได้ปรากฏตัวอยู่เหนือฉันอีกต่อไปเป็นครั้งแรกในรอบเวลานานที่ฉันไม่รู้สึกว่าตัวเองต่ำต้อยฉันไม่รู้สึกเหมือนเด็กสาวผู้น่าสงสารที่สวมรองเท้ามือสองที่ถูกเยาะเย้ยฉันรู้สึกทรงพลังไม่ใช่เพราะฉันทำลายชีวิตใครแต่เพราะฉันไม่ยอมให้คนอย่างเขามากำหนดชีวิตฉันหลายปีที่โดนประเมินค่าต่ำถูกมองข้ามและถูกมองข้ามสิ่งเหล่านี้ได้สร้างบางสิ่งในตัวฉันที่แข็งแกร่งยิ่งกว่าเงินทองเสียอีกนั่นคือความยืดหยุ่นแต่วิกเตอร์แม้ร่ำรวยและเย่อหยิ่งเพียงใดก็ไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยนั่นเป็นเหตุผล และว่าทำไมเขาถึงพังทลายลงอย่างรวดเร็วโลกของเขาขึ้นอยู่กับสถานะส่วนโลกของฉันขึ้นอยู่กับการเอาตัวรอดขณะที่ผมจิบกาแฟพลางเลื่อนดูพาดหัวข่าวอีกครั้งผมนึกถึงสีหน้าของเขาตอนที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพาตัวเขาออกไปไม่เชื่อเลยสักนิดเขาคงใช้ชีวิตทั้งชีวิตเดินชนคนอย่างผมเชื่อว่าเราไม่มีทางสู้กลับและบางทีคนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้คิดแบบนั้นบางทีพวกเขาอาจกลืนกินคำสบประมาทความอับอายและความอับอายนั้นลงไปแต่ฉันไม่ได้ทำและบางทีนั่นอาจจะเป็นชัยชนะที่แท้จริงไม่ใช่แค่การที่วิกเตอร์พลาดเที่ยวบินไม่ใช่แค่การที่เขาเสียข้อตกลงแต่เป็นเพราะในที่สุดเขาก็ได้เผชิญหน้ากับความจริงที่เขาไม่อาจซื้อทางออกได้เงินไม่สามารถปกป้องคุณจากผลที่ตามมาได้ตลอดไปบ่ายวันนั้นฉันเดินเข้าไปในออฟฟิศใหม่เป็นครั้งแรกพนักงานต้อนรับทักทายฉันอย่างอบอุ่นและผู้จัดการก็แสดงความยินดีกับการเริ่มต้นบทใหม่นี้ฉันยิ้มแต่ลึกๆแล้วฉันมีอะไรมากกว่าแค่ความตื่นเต้นในหน้าที่การงานฉันมีหลักฐานติดตัวว่าไม่ว่าโลกจะพยายามกดฉันลงกี่ครั้ง ฉันก็สามารถลุกขึ้นยืนได้อีกครั้งและยืนหยัดอย่างสง่างามยิ่งขึ้น เพราะท้ายที่สุดแล้วการแก้แค้นไม่ได้เกี่ยวกับความโหดร้ายแต่มันเกี่ยวกับการทวงคืนศักดิ์ศรีและบางครั้งมันเกี่ยวกับการสอนบทเรียนให้กับคนที่เชื่อว่าพวกเขาจะไม่มีวันถูกสอนฉันรู้ว่าบางคนคงบอกว่าฉันน่าจะเมินเฉยวิกเตอร์ปล่อยให้คำดูถูกของเขาหลุดลอยไปแต่สำหรับพวกเขาฉันขอถามพวกเขาว่าเราควรนิ่งเงียบกี่ครั้งเราควรปล่อยให้ความเย่อหยิ่งเหยียบย่ำเรากี่ครั้งก่อนที่เราจะตอบโต้ในที่สุดฉันผลักกลับและฉันไม่เสียใจเลยแม้แต่วินาทีเดียวดังนั้นหาก หากคุณเคยถูกประเมินต่ำไปถูกทำให้อับอาย หรือถูกทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับสิ่งนั้น จงจำเรื่องราวของฉันไว้จำไว้ว่าบางครั้งคนที่เงียบที่สุดในห้องกลับมีพลังที่เฉียบคมที่สุด และอย่าลืมว่าแม้แต่คนที่ร่ำรวยที่สุด และมีอำนาจมากที่สุดก็ยังสามารถล้มลงได้ โดยเฉพาะเมื่อความภาคภูมิใจของพวกเขากลายมาเป็นจุดอ่อน วันนั้นวิกเตอร์คิดว่า เขาไม่มีทางแตะต้องได้แต่ฉันมั่นใจว่า เขาพลาดมากกว่าแค่เที่ยวบินเขาพลาดภาพลวงตาของการควบคุมที่เขาสร้างมาตลอดชีวิตแล้วฉันละฉันเดินจากไปอย่างอิสระแข็งแกร่งยิ่งกว่าที่เคย และตอนนี้ฉันอยากได้ยินจากคุณคุณเคยถูกดูถูก หรือถูกประเมินต่ำเกินไปจากคนที่คิดว่าตัวเองดีกว่าคุณบ้างไหมคุณทำอะไร หรือคุณจะต้องการจะทำอย่างไร แบ่งปันเรื่องราวของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตาม เพื่อรับชมเรื่องราวจริงเพิ่มเติมเช่นเดียวกับของฉัน และแบ่งปันกับคนที่อาจจะต้องการคำเตือนว่า ไม่ว่าผู้คนจะพยายามทำให้คุณรู้สึกเล็กน้อยเพียงใดคุณก็มีพลังที่จะก้าวข้ามมันไปได้ เพราะบางครั้งชัยชนะที่แสนหวานคือการทำให้แน่ใจว่าพวกเขาจะพลาดเที่ยวบินตลอดไป